Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีวิธีการเทรดใน Time Frame H1 แบบง่ายๆ มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบระบบ ก็ นำไป backtest แล้วก็ปรับใช้ เสริมกลยุทธ์ของท่านนะครับ ก็ จะทำให้กำไรได้มากขึ้นก็เป็นได้นะครับ เราจะใช้เงื่อนไขในการเข้าเพียงแค่2ขั้นตอนนะ 2-3 ขั้นตอนนี่แหละ โดย ผมจะหาแท่งที่เป็นแท่งคู่กันเนี่ยที่ทำโลไว้ เงี้ยครับแดงกับเขียวเงี้ยแดงกับเขียวเงี้ยแดงกับเขียวเงี้ยแดงกับเขียวอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะตีอย่างนี้นะครับแดงกับเขียว2แท่งนี้ใครเล็กสุดแท่งเขียวใช่ไหมครับเราตีที่เนื้อเทียน แบบนี้นะครับ พอตีเสร็จปุ๊บ เราก็ยกกรอบนี้ขึ้นมาวางที่เนื้อเทียนของแท่งนี้นะครับ วิธีการเข้าออเดอร์เนี่ยมีอยู่2รูปแบบคือลงมาเราเปิด buy เลยแล้ว SL ด้านล่าง หรือรอให้เขา confirm โดยการที่ ลงมาเสร็จปุ๊บ เขาแทงไม่ทะลุแล้วเขาก็สามารถขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียวได้เราเปิด buy แล้ว SL ที่ low หรือ SL ที่ กรอบสีน้ำเงินของเราด้านล่างนะครับ ก็ buy ขึ้นไปนะครับ ส่วนระยะ TP เพื่อนๆลองไป backtest ดูว่าใช้ได้เท่าไหร่นะครับตรงนี้เราได้ TP อยู่ ประมาณ1 ต่อ 3 เท่านะครับค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับ เสร็จปุ๊บเราเห็นแท่งคู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ยกกรอบนี้มา แท่งไหนเล็กสุดน่าจะเป็นแท่งเขียวนะครับ ปรับให้ ตรงกับเนื้อเทียน แล้วก็ยกกรอบขึ้นมา วางตรงนี้ นะครับ จากจุดเข้าที่เราเข้าเมื่อกี้นะกราฟขึ้นพุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่ลงมาเลยนะครับ ยังลงมาไม่ถึงเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรช็อตนี้ไม่ถึงเราเราก็ไม่เข้านะครับ แต่ด้วยเงื่อนไขเสริมที่จะเสริมใน EP นี้ก็คือการตีเทนนะครับตี trend line นะครับ เราจะจับ แบบนี้ นะครับ ตรงจุดไหนจุดนี้นะครับ ตีหางเลยก็ได้นะครับ ตีหางนี้กับหางนี้มาชนกันนะครับ แล้วเราก็โฟกัสจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยทำแดงกับเขียวเป็นแท่งคู่แท่งที่เล็กที่สุดคือแท่งแดง ใช่ไหมครับเราตีใหม่ก็ได้ เสร็จปุ๊บแท่งแดงเนี่ยเราก็ยกขึ้นมา ด้านบน จุดเข้าของเราเนี่ยอย่างตรงนี้ SL มันแคบเราก็ SL ที่ low ของแท่งแดงใช่ไหมครับเข้า buy กราฟเขาพุ่งขึ้นไป นะครับ ตีให้สัมผัสหาง หางนะครับ หาง หาง หางนะครับ พอกราฟขึ้นไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มาเกิดแท่งคู่ตรงนี้ ถามว่าจุดนี้เนี่ยเราได้เข้าไหมนะครับ ตรงนี้เราอาจจะได้เข้านะหรือเปล่า เกิดแดงกับเขียวตรงนี้เนี่ย แล้วเรายกขึ้นมาตรงนี้ กราฟพุ่งขึ้นไปดีดกลับนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้เข้าไหมนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าได้เข้าเนี่ย เราก็อาจจะปิดที่หน้าทุนไป จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเบรกลงมาใช่ไหมครับ พอเขาเบรกลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย break trend line ลงมา เราจะเลิกโฟกัสฝั่ง buy แล้วนะครับ เราจะไปโฟกัสฝั่ง sell โดยการรอให้เขาทำแท่งคู่ให้สำเร็จก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเขาขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้มีแท่งคู่แท่งหนึ่งชุดหนึ่งตรงนี้นะครับทำไว้แท่งแดงตรงนี้นะครับ แต่กราฟเนี่ยได้ลงไปถ้าเกิดเราเปิด sell เราก็จะโดน SL น่าจะมีข่าวช่วงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บกราฟทุบลงมา เราก็เห็นแล้วว่ามีแท่งเขียวกับแดงคู่กันตรงนี้เราก็เอาเนื้อของแท่งที่เล็กที่สุดนะครับ คือแท่งเขียวนะครับแล้วก็เอาเนื้อมันใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาวางบนเนื้อ มาใต้เนื้อแท่งนี้นะครับ เราก็จะได้โซนเข้า พอได้โซนเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ย กราฟเนี่ยลงมาใช่ไหมครับ ตรงจุดนี้เราก็อาจจะได้เข้านะครับ จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาเลย ยาวมาเลยนะครับ พอยาวมาเลยเราเห็นตรงนี้ก็ไม่ใช่แท่งคู่เนาะ กราฟเนี่ยได้มีการขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าเรารอ confirm นะครับ เราอาจจะตีจุดเบรกตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ โดยการที่ถ้ากราฟเบรกตรงนี้เราจะ sell นะครับ หรือ sell เลยก็ได้ sell ตรงนี้ sell ตรงนี้ SL ที่ตรงนี้นะครับ SL ที่โซนนี้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เราก็หาแท่งคู่ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแท่งคู่อีกนะครับ ทิ้งลงมาแรงๆ แล้วก็มีแท่งเขียวนะครับ ตรงนี้เราก็ยกกรอบนี้มา ยกกรอบมาวางให้เท่าเนื้อนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย พอกราฟเบรกขึ้นไป แล้วมีการ sideway ตรงโซนนี้เราเข้า buy เพิ่มได้นะครับ เพราะว่าเขาได้ทำการยก high ยก low ยก high ขึ้นไปแล้วนะครับ พอเบรกขึ้นไปเสร็จปุ๊บผมลืมขอโทษทีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องยกลืมยกกรอบนะครับ ยกกรอบมาตรงนี้ ถึงว่าทำไมเราไม่ได้จุดเข้าตรงนี้ยกกรอบนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เขาลงมาแทงกรอบแต่ ไม่สามารถทะลุกรอบเราได้แล้วก็ ขึ้นไปปิดเหนือกรอบแล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ หรือจะเข้า buy ตรงนี้เลยก็ได้ แต่ค่าก็เท่ากันนะครับ ถ้าเรา buy ตรงนี้เรา SL ตรงนี้ เราก็ยังไม่รู้ว่ากราฟจะลงไปไหมแต่ถ้าเรา ตี ตรงนี้ไว้ใน time frame เล็กนะครับ ลองดู M15 ก็ได้ครับ ว่าเขาเกิด แท่งไหมเนี่ยนะครับ ทิ่มลงมานะครับแล้วก็ มีการเบรกตรงแท่งนี้นะครับมาปิดเป็นแท่งสีเขียวตรงนี้เรา buy ตรงนี้ SL ตรงนี้เราจะต่ำมากนะครับ กลับมาที่ H1 นะครับ พอเรา buy ตรงนี้เราเขาก็ขึ้นไปใช่ไหมครับ พอขึ้นไปเสร็จมีแท่งคู่ตรงนี้อีกแดงกับเขียวตรงนี้แล้วก็ยกมากรอบนี้มา เดี๋ยวลบอันน้อยเอาก่อน กรอบนี้มานะครับแล้วก็ยกขึ้นไปวางบนเนื้อเทียนเหมือนเดิม กราฟขึ้นไปทะลุขึ้นไปแล้วกลับมาย่อนะครับ พอย่อเสร็จเราก็รอให้เบรกเหมือนเดิมพอเบรกขึ้นมายืนได้เราก็ buy ขึ้นไปนะครับ พอ buy ขึ้นไปเสร็จเนี่ย มีแท่งคู่น้อยๆตรงนี้อีกนะครับจากจุดที่เขาลงมาย่อเนี่ยสังเกตว่า จุดที่ เขาลงมาชนกรอบเราอะอย่างตรงเนี้ย ตรงนี้เราตีกรอบไว้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับผมตีให้ใหม่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราตีกรอบไว้ใช่ไหมครับเขาจะเกิดแท่งคู่ตรงนี้ แล้วขึ้นไปเนี่ยเขาก็เกิดแท่งคู่ตรงนี้อีกนะครับ น้อยๆก็ใช่เหมือนกัน พอเราได้บายตรงนี้ขึ้นไปเสร็จ เราก็ ปรับมาเป็นแท่งคู่ แท่งแดงเล็กกว่าแท่งเขียวเราใช้แท่งแดง ยกมาวางด้านบน ของแท่งแดงก็ได้นะครับหรือแท่งเขียวก็ได้ กรณีเล็กๆเงี้ยให้วางบนแท่งเขียวดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้จุดเข้า แต่ถ้าแท่งใหญ่ๆเนี่ย ให้วางแท่งที่เล็กชุดใหญ่ๆอย่างเงี้ยให้วางแท่งที่เล็กที่สุดก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะนำไปปรับใช้หาจุดวางที่สามารถทำออเดอร์เข้าออเดอร์ได้สวยๆก็ได้นะครับนำกัน ตรงจุดนี้เขาขึ้นมาแล้วก็ลงมาชนโซนเรา ตรงนี้ไม่ทะลุโซนไปนะครับแล้วก็มีแท่งเขียวอยู่ตรงนี้แล้วก็ buy ขึ้นไปเลยนะครับ พอ buy เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะไปหาโซนเล่นข้างบนอีกทีหนึ่งก็ต่อเมื่อเขาทำแท่งที่แบบมันโดดลงมานะครับ ก็คืออย่างโซนเนี้ยใช่ไหมครับเขายังอยู่ในกรอบ sideway อย่างเงี้ยกรอบ sideway อยู่ ถ้าเราจะเข้าเนี่ยเขาต้องมีการทะลุลงมาเป็นแท่งสีแดง แท่งสีแดงเดี๋ยวทำสีก่อนนะ แท่งสีแดงนะครับ แล้วก็ทำแท่งสีเขียว อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะใช้กรอบน้อยเนี่ยในการอ้างอิงเนี่ยตรงไหน อย่างตรงนี้นะครับ มีการทำแท่งคู่น้อยๆตรงนี้อยู่คู่กันเนี่ย ตรงนี้ นะครับ แดงกับเขียวเนี่ยคู่กันน้อยๆตรงนี้ ซึ่งน้อยมากนะครับ วางตรงห่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่รอรับ ตรงโซนนี้นะครับ ถ้าเขาลงมาแล้วแบบ อย่างเงี้ย มีสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่าเขาหลุดเทรนไหมนะครับ ถ้าหลุดเทรนแล้วเขา พอดีเลยนะครับ ไม่หลุดเทรนนะครับ ตรงนี้เป็นโซนรับพอดีนะครับ ถ้าลงมาตรงนี้เนี่ยเรา drop time frame ไป M15 แล้วเขามีการ break out ขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็เล่น buy ได้นะครับ ก็คอนเซปต์ง่ายๆนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ